สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องก็เปิดแบ่งปันกันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ น้องเริ่มกันที่พระปิดตารายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระปิดตาด้านหลังจะมีฝังเป็นเม็ดพลอยแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ช้างสามเสียนใส่มงกุฎรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเต่านะคะ รายการที่หกนะคะ เหรียญโชคดีนะคะ หลวงพ่อกะเสมเขมโก ด้านหลังจะเป็นรูปหนูนะคะ ปีพศสองห้าสามสองนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระยืนนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระคุณแผนพายคู่นะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ อันนี้จะออกไปแนวแบบลึกลับนะคะ ปิดตายันยุ่งไหมคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ อุ้ย รายการที่สิบนะคะ เป็นอันนี้น่าจะปูสุกนะคะ องค์นี้จมูกสวยๆนะคะ ก็จะมีคราบความเก่านะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รายการที่สิบด้านใต้ฐานจะมีรอยอุดมวลสารนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อ น่าจะหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อ นั่งบนฐานสูงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ จะมีคราบเขียวที่องค์พระนะคะ เป็นเนื้อผิวทองเหลืองเก่านะคะ อันนี้จะเป็นรอยตะไบใต้ฐานนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เนื้อว่านสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ทรงเตารีดด้านหลังมีชอชิงสองตัว เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เลี่ยมกันน้ำเก็บผิวมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระรอดนะคะ เนื้อผิวเก่ากุนะคะ องค์นี้ใส่กรอบแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะคะวัดบ้านจานนะคะ เหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะองค์นี้นะคะออกที่วัดป่าหนองหล่มนะคะจังหวัดสระแก้วปีสองห้าสี่สามนะคะใส่กรอบมาสวยๆเลยนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะปีสองสี่หกศูนย์นะคะหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญโล่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ วัดป่า ถ้ำขามนะคะจังหวัดสกลนครนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระฤาษีหล่อโบราณเก่าแบบนี้นะคะเนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะพระฤาษี ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะองค์นี้จะเป็นเหมือนพิมพ์ใหญ่นะคะด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะคมชัดลึกสวยแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะนี่ เป็นสมเด็จเนื้อผิวสวยเกศทะลุซุ้มนะคะด้านหลังนะคะจะมีความ นี่มีความผิวคู่ขานิดนึงนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้จะเลี่ยมเก่ามาแบบนี้นะคะใส่กรอบไปเลยเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะองค์นี้น้องไม่ทราบที่จริงๆนะคะนี่จะมีคราบลักปิดทองแบบนี้ด้วยนะคะใส่กรอบมา พร้อมห้อยคอได้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็น หลวงพ่อเงินนะคะนั่งอยู่บนช้างนะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนั่งอยู่บนช้างปีพศสองสี่ห้าห้านะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะเป็นเหรียญรุ่นเหนือดวงนะคะเหรียญหน้ากากสีทองนะคะรุ่นเหนือดวงรายการที่ยี่สิบห้านะคะด้านหลังเป็นพระลักษณ์หน้าทองนะคะพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ องค์นี้จะมีคราบเขียวคราบเก่าแบบนี้ด้วยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญ เหรียญทรงเตารีดนะคะ เหรียญหล่อทรงเตารีดนะคะ รายการที่ ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นสิงห์นะคะ สิงห์ นี่สิงห์หล่อนะคะ เป็นสิงห์ทรงนี้นะคะ พี่นี่ดูส่องให้ดูใกล้ๆนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบ ออกวัดช้างเผือกนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกล้วย ด้านหลังมียันนะคะ ยันตุ๊กตาปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ เนื้อผิวจะออกสีดำๆนะคะ นี่ส่องให้ดูเนื้อผิวความเก่ากันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ พระสมเด็จปกโพด้านหลังยันนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบ เนื้อผิวมันๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบรักปิดทองเกศทะลุซุ้มนะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะด้านหลังเป็นตาลปัตรพัดยศนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ หน้าตาคมชัดนะคะ ตัวยันอักขระคมชัด ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระหลวงพ่อปานนั่งอยู่นะคะ หลวงพ่อปานขี่เม่นนะคะ หลวงพ่อปานขี่เม่นนะคะ น่าจะเรียกแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อผิวโลหะนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ องค์นี้มีรอยกระเทาะไม่ขายเนาะ พระมีตำหนินิดนึงนะพี่นะ เดี๋ยวได้ไปไม่สวยแล้วจะมาบ่นอีก ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสามละกันนะคะ เอาเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ เหรียญนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยหลังหนุมานนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ผูกพัทธสีมานะคะ นี่เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ แต่ถ้าคุณแผนองค์เมื่อกี้ใครชอบน้องแถมให้ได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ปีสองห้าสามหกนครศรีธรรมราชนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญพนมมือเนื้อผิวทองแดงนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเจริญพรรวยรวยรวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ หลวงพ่อพัด ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้จะมีเหมือนเส้นด้ายผูกคอแบบนี้ด้วยนะคะ จะมีเหมือนเส้นด้ายแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีคราบลักแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นเนื้อผิวทองเหลืองเก่าเลี่ยมกรอบมาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ดูเป็นพระสมเด็จนะคะ เกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้น องค์นี้จะมีคราบรักที่องค์พระแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ สมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ ชื่อเหรียญมหาโชคนะคะ ชื่อเหรียญมหาโชคนะคะ เป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด เป็นนางกวักนะคะ รูปทรงเหมือนนางกวักปู่ทิมนะพี่ อันนี้คือเดาเอานะ เนี่ยรูปทรงคล้ายๆนะคะ แต่เป็นนางกวักหล่อนะคะ เป็นนางกวักหล่อนะคะ หล่อโบราณหน้าตาก็จะโบราณนิดนึงนะคะ พี่แบบนี้เลย เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการที่ สี่สิบสอง พ่อน้อยที่ไหนหนูก็ไม่ทราบนะคะ เอาเขียนไว้ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเต่านะคะ เต่าอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่ ดูเนื้อผิวการเขาเรียกว่าออกแบบนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปที่ระลึกปี สองสี่เจ็ดแปด นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ขัน วัดนกกระจาบเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ นี่ด้านหลังจะมีตัวยันนะคะ มีรอยเชื่อมห่วงแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นรูปหล่อว่างนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อไปเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ นี่ดูความเก่านะคะ พี่องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปี สองห้าสองสาม นะคะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ เขียนว่าเป็นรุ่นพิเศษนะคะ เขียนว่าเป็นรุ่นพิเศษนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ นี่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีสอง เมื่อกี้จำไม่ได้แล้วแป๊บนึงค่ะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ มีตาสัญลักษณ์ปี สองห้าสองสาม นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ มีต่อโค้ดนะคะ หลวงพ่อทองมานะคะ วัด วัดสว่างทาสีนะคะ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ เหรียญนี้ใส่กรอบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า เอาเป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีนะคะ นี่ด้านหลังยันเต็มนะคะ ด้านหลังยันเต็มนะคะ ยันสวยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนเหรียญใหญ่อยู่นะพี่ ห้อยแบบเท่ๆสวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญเสาห้าบูชาครูนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะคะ หลวงปู่ศิลาวัดโพสีสะอาด ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่ายันเหนือดวงนะคะ เป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลาวัดโพสีสะอาดใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ